สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับช่องจูเนียร์4พระบ้าน EP นี้จะเป็น EP ที่ 726 แล้วนะคะ วันนี้มีพระบ้านๆราคาแบ่งปันจับต้องได้มาในราคาเดียวนะคะ องค์ละ 500 บาท ขอให้พี่ๆค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบให้ถูกใจแล้วค่อยปิดนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ทางร้านจะส่งให้ฟรี มีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน แอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่าน พระทุกรายการเป็นพระของทางที่บ้านน้องเองนะคะ องค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิด น้องต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ รบกวนเวลาพี่ๆไม่นานค่ะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้ รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันนะคะ กติกาของทางร้านนะคะพระทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนค่ะ สมมติว่าพี่ๆนะคะ ต้องการปิดรายการนี้หมายเลขที่ 11 ให้พี่ๆค่ะแจ้งน้องว่าต้องการปิดรายการที่ 11 EP ที่ 726 ช่องจูเนียร์4พระบ้านเพียงง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่านได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็ว ไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะ 50 รายการวันนี้พร้อมแล้วนะคะ ขนมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันแบบยาวๆ มีทั้งเนื้อดิน ชินผงรูปหล่อเครื่องรางสวยๆ ราคาแบ่งปันองค์ละ 500 บาท แถมจัดส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยค่ะ รายการที่1นะคะ องค์นี้จะเป็นพระกิ่งเฉลิมพลค่ะพี่ๆ จะเป็นพระกิ่งเฉลิมพลวัดช้างให้นะคะ จังหวัดปัตตานี ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเนื้อรมดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดใต้ฐานต่อโค้ชเฉลิมพลชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 2 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย หมายเลขที่ 2 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานเชิญธงวัดโคสิตารามนะคะ เลี่ยมกันน้ำกรอบเก่าใบหน้าดูคมดูชัด สวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 3 หมายเลขที่ 3 องค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวด หมายเลขที่ 3 องค์นี้นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆ เนื้อจะเป็นเนื้อว่านวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ มาพร้อมกับเลี่ยมจับขอบเดิมๆ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนผิวจะเป็นผิวแห้งค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 4 หมายเลขที่ 4 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญพัดยศนะคะ จะเป็นปี 2416 หลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ชิมพีเป็นเนื้อทองแดง เลี่ยมกรอบเงินแกะลายใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามมากๆด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 5 หมายเลขที่ 5 นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยม จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดหนังราชวรวิหาร มาพร้อมกับลวดนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะหายากมากๆแล้วนะคะ พี่ๆมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนค่ะ เป็นพระเก่าพระโบราณพี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ 5 ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 6 ค่ะ หมายเลขที่ 6 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เลี่ยมกันน้ำกรอบเก่านะคะ เหรียญจะเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันสามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 7 หมายเลขที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญมหาพรหมธาดานะคะ เลี่ยมกันน้ำกรอบเก่า เหรียญเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับเลี่ยมจับขอบเดิมกันน้ำอย่างดี ด้านหลังนะคะจะเป็นประมาณนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลย เบอร์โทรศัพท์น้องจะเป็นเบอร์ 0826205910 นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 8 หมายเลขที่ 8 องค์นี้นะคะ จะเป็นพระคำหมาก เป็นพระคำหมากหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ เลี่ยมกันน้ำกรอบเงินแกะลายนะคะ สวยๆเลย ผิวนะคะ พี่ๆจะเป็นผิวแห้งมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะ พี่ๆรายละเอียดจะเป็นประมาณนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 9 หมายเลขที่ 9 นะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งวัดบวรนิเวศวิหาร เนื้อเป็นเนื้อสำริดนะคะ พี่ๆ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยฝังหมุดทอง ใบหน้าดูคมดูชัดใต้ฐานนะคะ ตอกหมายเลข 21 สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฝังหมุดทองทั่วองค์เลย จะเป็นฝังหมุดทองนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 10 หมายเลขที่ 10 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ น้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 11 องค์นี้นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะ วัดช้างให้ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังเตารีด พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 12 หมายเลขที่ 12 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็น องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อสำริดทองวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลย เม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังจะเป็นหลังเตารีดนะคะ เป็นหลังพญาครุฑสวยงามแบบนี้เลยนะคะ หายากมากๆแล้วนะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ในแต่ละองค์ก็สามารถติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 13 ค่ะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 13 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆมวลสารดูชัดเจน พร้อมเลี่ยมจับขอบเดิมนะคะ ด้านหลังนะคะไม่มียันหรือว่ารอยจานนะ สภาพสวยสมบูรณ์ ไม่แตกไม่หักไม่บินเลย องค์นี้มวลสารดูชัดเจนเลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมติดต่อน้องสายด่วนสายตรงนะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 14 หมายเลขที่ 14 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่ง เป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ ปี 2485 วัดสุทัศน์ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน องค์ละ 500 บาทจะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆสวยงามแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ ทุกบ้านทุกออเดอร์และมีเก็บปลายทางนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 15 หมายเลขที่ 15 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยม ปี 2467 วัดหนังราชวรวิหารเลี่ยมกันน้ำกรอบเก่า ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ เลี่ยมจับขอบพลาสติกเดิมแบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ 15 ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ 16 หมายเลขที่ 16 นะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปี 2517 เนื้อเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาวัดละหารได้จังหวัดระยอง ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันส่วนด้านหน้านะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดลงยาสวยงาม พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 17 หมายเลขที่ 17 องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปี 2517 วัดว่าจะเป็นวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ เป็นเนื้อสำริดทอง ลงยาสวยงามใบหน้าดูคมดูชัด ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 18 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญพ่อปู่เจ้ายี่ห้อกงนะคะ วัดป้อมรามัน เนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลเงินใบหน้าดูคมชัดเม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังจะเป็นหลังชูชกนะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่3หมายเลขที่ 19 ค่ะ หมายเลขที่ 19 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี 2469 วัดพญาการาม จะเป็นเนื้อสำริดนะคะ ลงยาสวยงาม ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทสวยๆแบบนี้ทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 20 หมายเลขที่ 20 นะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันเป็นเนื้อกระไหลทอง วัดอัมพวันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามมากๆ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 21 ค่ะ หมายเลขที่ 21 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคง ปี 2484 วัดบางกระพอม จังหวัดสมุทรสงคราม ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามมากๆเลยนะคะ เม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะพี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆเลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 22 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตา องค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ องค์นี้เลย เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ มีรอยจานทั่วองค์ จะมีรอยจานนะคะ ทั่วองค์แบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 23 หมายเลขที่ 23 นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์นิยมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดน่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ นี่เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 24 หมายเลขที่ 24 นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็นรูปเหมือนปั๊ม หลวงพ่อทบวัดชนแดนเป็นเนื้อทองแดงใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาดูชัดเจนนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังรายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 25 นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตา องค์นี้นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้นะคะ พี่ๆ เป็นพระปิดตาวัดห้วยจระเข้นะคะ มีรอยจานทั่วองค์ องค์นี้น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ นี่เลยนะ เป็นพระเก่าๆเดิมๆนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 26 หมายเลขที่ 26 นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโบยวัดมะนาว จะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโบยวัดมะนาวเป็นพิมพ์สองหน้า น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท เป็นพระเก่าๆเดิมๆเช่นกัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์น้องจะเป็นเบอร์ 0826205910 นะคะ เป็นเบอร์โทรเดียวกันกับเบอร์โทรไลน์พี่ๆสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 27 หมายเลขที่ 27 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระซุ้มกอกุทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชร มวลสารดูชัดเจนนะคะ ทั่วทั้งองค์ค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ เป็นพระเก่าๆเดิมๆนะคะ แต่ว่ารายละเอียดดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันเลยค่ะพี่ๆ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 28 หมายเลขที่ 28 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธร องค์นี้นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ วัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ น่าเก็บสะสมมากๆเลย เป็นเนื้อสำริดทองปี 2543 น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ใบหน้าดูคมดูชัด ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 29 หมายเลขที่ 29 นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญ องค์นี้นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเณรนะคะ บุญชุ่มวัดธรรมประสิทธิ์บ้านค่ายจังหวัดเชียงราย เป็นเนื้อทองแดงรมดำ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 30 หมายเลขที่ 30 นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญพระครูลุงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ วัดท่ากระบือนะคะ จะเป็นวัดท่ากระบือ ใบหน้าดูคมชัด เม็ดตาดูชัดเจน องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ พี่ๆค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ 31 หมายเลขที่ 31 นะคะ องค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปาน พิมพ์แบกแท่นนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อดินแบบนี้เลย มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 32 หมายเลขที่ 32 นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะจะเป็น องค์นี้นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นพระผงหนุมานนะคะ เป็นพระผงนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์หนุมานทรงเครื่อง วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยค่ะพี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 33 หมายเลขที่ 33 องค์นี้นะคะ พี่ๆขาจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังโฆสิตาราม ผิวนะคะจะเป็นผิวแห้งค่ะ ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 30 หมายเลขที่ 34 นะคะ ต่อไปองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญปี 2460 องค์นี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังเป็นหลังการแสดงกสิกรรมมณฑลฝ่ายเหนือ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เหรียญดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 35 หมายเลขที่ 35 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระสังกัจจายวัดสุทัศน์ เทพวรารามนะคะ เนื้อเป็นเนื้อโลหะสำริดทอง มีรอยจานทั่วองค์ค่ะ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ 500 บาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นฐานจปรค่ะพี่ๆเอาน้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีถ้าสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 36 หมายเลขที่ 36 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อเพชร ปี 2482 เนื้อทองแดงวัดท่าหลวง ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานหลังตัวหนังสือนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 37 หมายเลขที่ 37 นะคะ พี่ๆขาองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำปี 24 ขออภัยค่ะ เป็นปี 2503 เป็นปี 2503 เนื้อทองแดงรมดำวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จะส่งให้ฟรีค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 38 หมายเลขที่ 38 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญไข่ปลาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี องค์นี้นะคะน้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ เหรียญดูชัดเจนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 39 หมายเลขที่ 39 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญมงคล จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ เหรียญดูคมดูชัดนะคะ ใบหน้าดูคมชัดเม็ดตาชัดเจน ด้านหลังจะเป็นหลัง ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องแบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 40 หมายเลขที่ 40 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ ปี 2482 เนื้อทองแดงนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยัน ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูสวยงามน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 41 หมายเลขที่ 41 นะคะ องค์นี้นะคะ พี่ๆคะจะเป็นเหรียญนะคะ หน้าเสือรุ่นพิเศษ วัดบางพระเป็นเนื้อลมดำ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 42 หมายเลขที่ 42 องค์นี้นะคะ จะเป็นพระผงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นหลังรอยจาน พี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นพระเก่าพระโบราณ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 43 หมายเลขที่ 43 องค์นี้นะคะ จะเป็นเขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการค่ะ มีรอยจานชัดเจนนะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทเช่นกัน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 44 องค์นี้นะคะ จะเป็นเขี้ยวแกะเสือนะคะหลวงพ่อปานวัดคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการมีรอยจานชัดเจนค่ะพี่ๆจะมีรอยจานชัดเจนนะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 45 ค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตา หมายเลขที่ 45 จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมวัดนาหารไร่จังหวัดระยอง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 46 หมายเลขที่ 46 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัดสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงนะคะ เข้ามากันได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 47 องค์นี้จะเป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ว่าจุฬาเล็กลงรักปิดทองวัดสะพานสูง รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 48 หมายเลขที่ 48 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเปลวเทียนนะคะ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เป็นเนื้อทองแดงใบหน้าดูคมดูชัด ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 49 องค์นี้นะคะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะคะ หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็ก วัดบางแหวนนะคะ เป็นรุ่นแรก ปี 2500 นะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 50 หมายเลขสุดท้ายของ EP นี้ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญปกนะคะ หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีเลี่ยมกันน้ำกรอบแกะลาย ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจน ส่วนด้านหน้านะคะ ใบหน้ายังดูคมชัดเลี่ยมกรอบแกะลายสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ หมายเลขที่ 50 ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด 50 รายการแล้วนะคะ น้องต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเลย ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ อย่าลืมโทรหาน้องสายด่วนสายตรง ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมจะมีพระอะไรสวยๆมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ